มีอุปสรรคแม้กระทั่งความรัก ไอซ์ ปรีชญา เล่าหมดเปลือกดาราดังตามจีบต่อหน้าหวานออกสื่อ ลับหลัง DM มาปรับทุกข์บอกชื่อไปต้องร้องว้าว ชาวเน็ตแบบเราเราต้องใส่ใจกับเรื่องนี้เมื่อนักแสดงสาวหน้าหวานไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร นางเอกร้อยล้านคนดังของวงการ ก่อนหน้านี้ชีวิตของไอซ์ก็พลิกผัน ทั้งเจอกับอุปสรรคมากมาย ไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องความรัก ซึ่งไอซ์ก็ได้ออกมาเปิดใจว่าเจอดาราดังตามจีบ หน้ากล้องเป็นแฟมิลี่แมนแต่ลับหลังกลับเป็นอีกอย่าง โดยล่าสุดวันพฤหัสบดีที่วันที่ 24 สิงหาคม 2566 ไอซ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ ซานิบ้าได้เบา ทางช่อง YouTube One Playground โดยมีซานินิภาพรทิติธนการเป็นพิธีกรรายการ ยิงคำถามมาให้ชาวเน็ตได้ทราบกัน โดยซานิได้ถามเกี่ยวกับชีวิตในช่วงวัยเรียนของไอซ์ก่อนที่จะยิงคำถามเรื่องความรักว่า ตอนนั้นมีข่าวที่ดังมากจะเปิดตัวไม่เปิดตัวอาจจะเป็นช่วงมิติทับซ้อนไปพร้อมเรา ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเล่าได้ไหมเล่าคร่าวๆไม่ต้องกล่าวถึงบุคคลอื่นแล้วความรู้สึกเราคือคบไหม ซึ่งไอก็ได้ตอบว่าตอนนั้นคุยจริงจังคุยทุกวันบอกฝันดีและยังขอเป็นแฟนเราไม่ได้คิดไปเอง จากนั้นซานิจึงถามว่าเกิดอะไรเราจับได้ใช่ไหม ซึ่งไอก็ตอบว่าใช่เราจับได้เขาคุยกับอีกคน แต่ไม่เคยเคลียร์เพราะตัวเขาเองรู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรครั้งนั้นเสียใจมาก แต่ก็เป็นช่วงชีวิตหนึ่งไม่อยากออกมาพูด เพราะถ้าพูดเราเสียแน่นอน นอกจากนี้ไอยังได้เล่าอีกว่ามีคนติดต่อขอเลี้ยงเธอ โดยให้เงินตอบแทน1 ล้าน แต่เธอเลือกที่จะไม่รับ ซึ่งซานิก็ได้ถามต่อว่าแล้วมีดาราในวงการ DM หาบ้างหรือเปล่าไอซ์ก็ตอบว่ามีแต่ไม่เอาแล้วไม่ต้องมาจีบเพราะเข็ดหน้าสื่อรักกันสุดฤทธิ์ลับหลังทักมาหาบอกว่าช่วงนี้ทะเลาะกันอีกแล้วถ้าเป็นไอซ์ก็คงดีคงเข้ากันได้ หลังจากที่ได้ฟังซานิก็พูดขึ้นว่ามันเริ่มจากปรึกษาไม่ใช่ว่าเราน่ารักพอเจอแบบนี้เราทำยังไง ไอซ์ก็หัวเราะแห้งและบอกว่าไม่คุยแล้วแถมล่าสุดก็พีคมากเหมือนกันแต่งงานมีลูกแล้วในวงการด้วย บอกว่าถ้าเป็นหนูอะที่อยากโสดแล้วบุคลิกไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้รักลูกแบบลงไอจีน่ารัก แต่บอกไอว่าไม่ต้องห่วงนะ พี่เก่งพี่ปิดได้อยากได้อะไรพี่ให้หมดเลยบอกชื่อนี่คงแบบว้าว หลังจากได้ฟังประสบการณ์ความรักของไอที่มีดาราดังมาตามจีบแต่ตัวเองดันแต่งงานมีลูกแล้วแบบนี้ ซานีถึงกับถามไอซ์เลยว่าชีวิตเคยไหว้พระบ้างหรือเปล่าไปมูบ้างไหมอาชีวิต เพราะดูแล้วอุปสรรคจะเยอะเกินค่ะ ถ้าใครได้ติดตามไอซ์ ปรีชญามาพอสมควรจะทราบว่าชีวิตของสาวไอซ์อุปสรรคเยอะเหลือเกินค่ะ ไหนจะเรื่องงาน เรื่องความรักที่เจ้าตัวออกมาเปิดใจผ่านรายการก็ถือว่าหนักหนาพอสมควรสำหรับผู้หญิงหนึ่งมากทีเดียว